เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาพบกับ FIFA สิบเจ็ด Alexander ใน part ที่ ห้า นะครับผม เมื่อ part ที่แล้วนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดีขึ้นนะฮะ เมื่อแองเกิลดิมาเรียได้เซ็นสัญญาเข้ามาอยู่ทีมอาร์เซนอลนะครับ เป็นกองหน้าอีกหนึ่งคนทำให้อเล็กซ์นั้นอาจจะกว่าจะได้ลงไปเล่นนี่สองนาทีสุดท้ายเข้าไปแล้วนะครับนะฮะเรียกว่าลงไปเก็บขยะยังดีกว่านะ <laughs> โอ้ยเจ็บปวดใจทำไมกันทำไม
In a bit.
เอา
Que tengas un buen entrenamiento.
ฝึกให้สนุก นะ
Hey, mate.
เฮ้ยพวก เอ็งออกไปจากทีมตูเดี๋ยวนี้เลย มีไหมมีให้พูดไหม <laughs> ไม่มีเหรอ เฮ้ย เราต้องเป็นพระเอกดีวะ Welcome to the club
Welcome to the club, mate.
ยินดีต้อนรับนะพวก
Eres Alex, ¿cierto?
นายอเล็กอเล็กฮันเตอร์ใช่ไหม
Alexander. Hasta luego.
ไว้เจอกันนะ มึงหยิ่งด้วย นี่กูทักคุยดีๆ แล้วทำเป็นแบบไว้เจอกันนะ ตูไม่ว่างคุยโหยบ้าเอ้ย ใครแฟนคลับดีมาเรียต้องขออภัยนะ แต่ขอด่าว่าไอ้บ้าหน่อยเถอะ
Hello, gent.
เอาละเรามา ซ้อมกันวันนี้ defending ว่ะปะโถเอ้ยมันจะ
We're going to work on some tackling.
ไปยากอะไรวะ
Timing is...
สู้เขาสู้เขาสู้เขาได้ใจ manager นี่คืองานที่เราทำโป๊ะโป๊ะหนึ่งดอกเฮ้ยโป๊ะบอกเลยถ้ามาเล่นกองหลังนี่ลุ่งไปนานละ จริงๆนะ โป๊ะเอ้ย โอ้โหฟาวชิบหายแล้ว จุดโทษแน่นอนอันนี้โป๊ะเอ้าไม่ได้ what อีกทีสามรอบ ชิวๆไป โป๊ะได้ โป๊ะได้ โป๊ะแตก ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้ ต่อยมาสิบคนเลยนะสิบคนเลยนะสิบคนมันก็เลี้ยงบอลมาคนเดียวอยู่ดีนะฮะเดี๋ยวนี้ต้องปากหน่อยแล้ว excellent ว่ะ ก็คือ โอ้โห ชิลมาก ต่อไปเป็นการ two on one defending ก็คือการใช้สองคนในสถานการณ์ที่แตกต่างกันล่ะ โดยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในการแย่งได้ใช่ไหม ไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนโฮชิตโฮชิตอือยังไง ยังไงเรียกว่าใช้คนหนึ่งเป็นตัวล่อคนหนึ่งเป็นตัวตัดนะฮะ อย่างเช่นอเล็กซ์ไปล่ออย่างนี้นะฮะ มันจะเดินต่อไปแล้วก็ โอ้โห ไม่ต้องเลย จังหวะนี้ เอาไปเล่นที่บ้านไหม เอาไปเล่นอุ้ยนั่นไงนั่นไง ต้อง ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนฮู้จ้าโอ้โอ้สุดยอดอือหือนี่การเสียประตูนะฮะ คือการแผงหลังไม่ดี นี่ไง เรียบร้อยอันดับมีเล่น มีเล่น มี มีเล่น มีเล่น เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน เปลี่ยน เปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนสั่งการไปเลย นั่นไงแล้ว พอเล่นไม่ได้พวกคนต้องส่งนะฮะ แต่ว่าทีมเขาไม่มีใครสักคนนะครับ ก็เลยต้องส่งทิ้ง โอ้โห เรียบร้อย excellent แล้วครับ จังหวะนี้ ชิวๆลอยลำมาละ เฮ้ย มันท่ามันเยอะ เอ้ยท่าเยอะมากเล่นยังไงเนี่ย อ้าว โอ้โห ก็ยัง A อยู่ดีครับ ลอยลำ คาซินอีกแล้วเหรอ
Come in.
เข้ามา โดนเฉ่งมะ เนี่ย
Have a seat.
นั่งสิ เรายังไม่ทำอะไรเลยนะ แค่ซ้อมนะ
You know, lad,
รู้ไหมพวก
this league's more intense than anything you've ever experienced.
ลีกนี้มันจริงจัง gaming มากกว่าที่นายเคยเจอมา
Chew you up and spit you out if you're not a hundred percent ready for
มันจะขยี้ นายจนเละถ้าเกิดว่านายไม่พร้อม
You ready?
ผมพร้อมครับ
Well, right now, you're doing all the right things to get noticed.
ตอนนี้นายก็ทำทุกอย่างได้ดีนะ
And ordinarily, that would be enough to get you a start.
ปกติ แล้ว นายก็มีประสิทธิภาพพอที่จะเริ่มเล่น
But the manager feels it's still too soon for you to be starting a Premier League game.
แต่ผู้ จัดการรู้สึก ว่า มันยังเร็วไปที่นายจะเล่นพรีเมียร์ลีก เอ้า
You still need a, a bit of experience from the bench
นายคงต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเป็นตัวสำรอง
before you're ready to walk out with the rest of the lads.
ก่อนที่จะพร้อมเดินออกไปเล่นพร้อมกับเพื่อน
Keep working hard,
ฝึกให้หนัก
playing well,
เล่นให้ดี
and one day your name will be on that team sheet.
และสักวันนายจะได้เป็นตัวจริงแน่นอน
Understand?
เข้าใจนะ ชีวิตกู
Good.
ดี
I'll be off with you.
หมดเรื่องละ
Cheers.
มันไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอก เป็นเพราะไอ้ดีมาเรียมันเข้ามาเนี่ย ทีมมันเลยไม่ว่าง ถูกต้องไหมปิดประตูดังๆหน่อยได้ไหมเอาให้มันรู้สึกว่าโลกสะเทือน คือมึงพลาดแล้วให้กูเป็นตัวสำรองเนี่ย บอกเลยนะ แมตช์หน้าผมจะจัดให้หนักวอตฟอร์ด easy ทีมนี้บอกเลย ผมขอให้สัญญากับทุกคน ณ จุดๆนี้ เรายังไม่ได้เป็นตัวจริง นั่นดิมาเรียไปอยู่ข้างหน้านู่นเลยครับ แล้ววอลเกอร์เล่นอยู่ข้างหลัง เป็นตัวชงให้ โอ้โห ช่างเป็นอะไรที่เข้าขากันดีจริงๆนะ เดี๋ยวดูเราจะได้เล่นในกี่นาทีครับ ไป ทำให้เต็มที่
Quarter of an hour left.
เอามาถึงเอาเลย เว้ย
On comes Alex Hunter.
Yeah, Arsenal
ดูครับกี่นาที
find themselves just ahead in this one.
โบนัส อ่า เจ็ดจุดศูนย์เหมือนเดิม
Just one nil up, and the manager clearly feeling he's trying to be positive.
เมคกับโอ้โห ยิงประตู ด้วย แล้วก็ชนะแมตช์ด้วย
Get young Alex on, try and get another couple of goals maybe.
จัดไป เราเปลี่ยนตัวใครฮะ กาเรตโอเคครับ เราไปเล่นเล่นหลังให้ดิมาเรียนะครับ แต่กูไม่ส่งกูบอกเลยกูจะยิงเอง
Just over quarter.
<laughs> ในส่วนนี้นะต้องบอกเลยว่าอเล็กซ์ได้ลงมาเล่นในนาทีที่ เจ็ดสิบ ห้ากว่าๆแล้วนะฮะอาร์เซนอลนำไปหนึ่งศูนย์แล้วตอนนี้
Here's Hunter. Trying to switch on the
ช่องว่างระหว่างเรา แล้ววิ่งอย่าง
attacking power.
นี
Ball belongs to the goalkeeper.
้ทางฝั่งวัตฟอร์ดพวกเขาว่าไม่เคยยอมแพ้แก่ใครนะฮะ
Good forward play from them.
ตอนนี้บุกเข้ามาเรื่อยๆกองหลังว่ายังไงจัดมาเต็มๆมา ส่งมาเลยฮะอเล็กซ์ฮันเตอร์ตอนนี้หาช่องแล้วครับช่วงนี้ไม่ว่าช่องไหนๆคาดว่าจะเหมือนกันทุกช่องนะ
Arsenal have possession. Won it.
ฮะส่งไปตรง
Arsenal still holding on to this one goal advantage.
กลางครับแล้วตัด มาจังหวะที่ต้องส่งแล้วไหลมาโอ้ โหช็อตนี้คือช็อตแห่งตับ
This could be it. Here's Hunter! In for Alex Hunter.
โอ้ย
There he was, and very, very coolly taken.
ดูครับ ประตูแรกของฮันเตอร์เป็นการวิ่งหาช่องที่
Into the net, well, there is a prime example.
และเสียบ ซ้ายไปเข้า เต็มเต็มตาข่าย ครับ
The goal where You look at it,
โอ้โห ไม่มี ใครต้านทานนี้ได้
it was very well taken.
แม้แต่โกงมากฝีมืออย่างเสื้อส้ม ก็ทำอะไรอเล็กซ์ฮันต้มไม่ได้นะฮะ โอ้โห อาแซนถึงกับยกมือขึ้น และตบมือให้ อย่างนี้ได้ใจไปเต็มๆ อเล็กซ์ฮันเตอร์นะครับ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด เกาจมูกนิดหน่อยเพื่อความเท่ ในส่วนเอาจบแล้วล่ะ
His feet.
อาร์เซนอลมินิคุกกี้นะครับนำไป สองศูนย์ แล้วฮะ ต้องบอกเลยว่ายากจริงๆที่จะตีเสมอนะครับ
Hunter.
ตรงนี้ฮันเตอร์มาอ้าว
The referee has awarded this free kick.
ใบแดงไปเลยจาน มันเล่นไม่ซื่อ นะ ยังจะ มีหน้ามาด่าอีกเห็นไหม
It is going to be a North.
Marks to the keeper.
Etienne Capoue.
ชวบเอาไปได้ <laughs> เอายังได้อยู่ฮะจังหวะนี้ โอ้โห ช่องยังไงดีช่องเพียบเลย ขวามือยกเข้าไปข้างซ้ายยกเข้ามา
Well, this attack.
ส่งมาจังหวะ นี้จะเป็นส่งอะ
This might be it.
ส่งไปไหน ส่งพี่ แล้วพี่จะยิงยัง
And here's a chance. Very straightforward save for the goalkeeper.
<laughs> ล้มกันเองเลยนี่ละนะ หมด ชิบหายกันหมดเลย เวลาแล้วหมดในหนึ่งนาทีนะ บอกเลยว่าวัตฟอร์ดนี่ ต้องเร่งมือหน่อยนะ
Sebastian Prödl.
เร่งฝีเท้านะครับ ช่วงนี้ตัดมา โอ้โห โดนกองหลัง ของทางอาร์เซนอลนะครับ
Good play
บอกเลยว่า เหนียวจริงๆนะฮะ
until they got that challenge in.
โอ้แต่อันตรายอยู่ตรงนี้ ต้องเตะออกมา ต้องโอ้
Well, he's cleared the danger.
โหจะตายเอา เอาละบอลได้คืนมาฝั่งของอาร์เซนอลอเล็กซานเตอร์ตอนนี้หาช่องครับ
Mathieu Debuchy.
ช่องขวานี่โล่งจริงๆ ฮะแล้ว
Good position.
วิ่งตัดไปตรงกลางแล้วทำยังไง
They've worked this attack very well
เรียกโยน บอลมาขนาดนี้
to quite a dangerous position now.
แล้วจะ อ้าว
Now they've got to defend the corner.
โดนหัวใคร นี่ เลยหมดเวลากันเลยหมด
That's great defending there, stopping that attack.
เวลาเลยหมดเตะทิ้งอีกเอ้าหมดเวลาพอดี
Well, there's the final whistle.
ครับ
Arsenal have won it.
โอ้ ชัยชนะนี้
Well, a very good win for them
สองศูนย์
and good performances
โดยการยิงของดิมาเรีย
all around.
และ
I'm sure Alex will be happy with the goal, especially considering
ฮันเตอร์ นะครับ แหมดูก็รู้ว่าใครเหมาะกับกองหน้า มากกว่านะฮะ
the pressure his position is under with the arrival of
กาเล ถึงก็เดินมาในสนามนะครับ ไม่พอใจ จริงๆนะที่เพื่อนร่วมทีมยิง
Di Maria, Alan.
ได้นะฮะจังหวะนี้
It's a message to the manager. Look.
ทำเสร็จทุก quest อื้อหือได้ใจอาแซนไปเต็มๆ
Still holding on to this one. This could be it. Here's Hunter! In from Alex Hunter.
ต่อไปเราเจอใครครับ เจอกับ เอ้ย เราได้ skill point มาหนึ่งนี่หว่า เราควรจะอัพอะไรดีครับผม และตอนนี้ผมจะอัพอันนี้นะครับ weak foot นะครับ จะทำให้การใช้เท้าที่ไม่ถนัดเนี่ยดีขึ้นนะครับ เจอเซาท์แฮมป์ตัน Holy crap ก็ยังไม่ถึงตัวจริงเหมือนเดิมนะ โหทำผลงานขนาดนี้ วอลเกอร์ก็ยังเป็นกองหน้าเหมือนเดิม เออ เดี๋ยวรู้กันเลย เดี๋ยวรู้กัน มาครับ รอบนี้
Well, we're into the last half an hour now,
เราจะลงไปเล่นในนาที ที่เท่าไหร่ อาแซน อย่าทำร้าย
and Alex Hunter's coming on.
ผม นาทีที่ หกสิบสามเออใช้ได้อยู่
All to play here for Arsenal. At one one, you wouldn't put it past Alex Hunter to make himself a hero.
มีเวลาเล่นเยอะ นะฮะ ได้หนึ่ง assist break the deadlock แสดงว่าเสมอกันอยู่
Get the winner.
ชนะแมตช์ให้ได้นะครับ โอเค let's go บิวตัวเองหน่อย บิวหน่อย เอาละครับ ตอนนี้ต้อง วัดกันที่ผลงานล้วนๆนะฮะ
Here's Hunter.
อเล็กซานเตอร์ ปีกขวาว่างสุดๆ
Well, they're in a good position here.
ส่งไปดอกนี้ต้องดีแน่ๆต้องเปิดมาตรง
Trying to find a way through here.
กลางนั่นแหละดี
Probing away.
กาเลต โอ้โหยิงอย่างนี้
Got his shot off now. Goalkeeper can only
ยิงอย่างนี้
parry it out.
ยังดี ยังดีที่ยังไม่เสียบอล ต่อบอล โอ้โห ท่าเยอะมาก จังหวะท่าเยอะไปนะ <laughs> เป็นไงล่ะ และยังไม่ไปไหนช่วงนี้ลูกบอลบอกว่าหน้าประตูโกเซาท์แฮมป์ตันนี่มันมีดี
Alexis Sanchez. Sanchez. A lot of defenders between them and the goal, but
มี ดียังไงส่งไปเฮ้ยจด
Di Maria!
โอ้
When he gets a goal like that, Di Maria, it's usually a special one, and that's certainly the case this time.
โห
He took the chance with absolute precision.
ด้วยการ assist ที่ดีเยี่ยมที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน
Now,
Wasn't an easy one either, Martin, but he made it look so.
ในการส่ง ให้ดิมาเรียและยิงเข้าเสียบมุมเข้าไป ดีกว่าส่งให้การเรตวอลเกอร์เยอะ
Well, this is all worth replaying over and over again, isn't it?
แยะเป็นไหนๆโอ้โหยิงเฉียบคมจริงๆ ต้องให้เขาเลยคนนี้ อาแซนถึงก็ตบมือให้ครับ โอ้โหตบให้ดิมาเรียไม่ใช่กูหรอกจังหวะเสียวซ่านไหมแล้วคุณผู้ชมในตอนนี้ในการเตะมุมของซาเทมตันเปิดเข้ามาโยนเข้าไปโอ้โหมงหรือเปล่าผู้รักษาประตูเคาะออกมาได้ครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วฮันเตอร์ยังไงดีบอลเป็นสวยน้องก็แต่แย่งกลับมาได้ครับโอ้โหแล้วหลุดจังหวะนี้แล้วหลุด
Punch the goalkeeper. Good technique.
ฮะ
A quick break.
โอ้แล้วไม่มีใครวิ่งตามทันดอกนี้คือความ สำเร็จ
Just the keeper for Hunter to do.
ลังยิงเข้าไป
It's Alex Hunter. Well, he scored. It's a big moment for them in the match. They've pushed their lead now to two ahead.
อะไรมันสวยงามหยดย้อย ขนาดนี้
They played well to this point, but sometimes a two-goal lead can be a dangerous one.
โอ้ ไม่ต้องมีใคร assist สักคน
We'll see.
อย่างนี้เขาเรียกว่า solo queue โอ้โหเฮกันใหญ่เลย
Well, Hunter has been the
แม่ ดูครับ การวิ่งมาฮะ ไม่มีใครวิ่งตามทันอเล็กซานเดอร์สัก
marksman here.
คนฮะแล้ว
Made it look easy, didn't it?
วิ่งฉีกมากลางยิงเข้าไปเข้าซ้าย
And I tell you what, it wasn't the easiest of chances, that.
The goal, wherever you look at it, it was very well taken.
เฉียบสุดๆ โอ้โห หญ้านี่กระจายเลยฮะ แม่สนามนี่เป็นรูแน่นอนวิ่งมาขนาดนี้ แม่จังหวะมือขึ้นนี่ขึ้นรัวๆนะครับ <laughs> ว่าไงแล้ว ผมเนี่ยมือวางอันดับหนึ่ง
Just a reminder, three one it is now, the scoreline.
สามประตู ต่อหนึ่งเข้าไปแล้วครับสำหรับอาร์เซนอลปะทะเซาท์แฮมป์ตันปาบเข้าไปครับจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์ไฟมาครับวิ่งใส่ทุกคนครับบอกเลยใส่ทุกคนจริงๆฮะ
Oriol Romeu. Strong challenge.
ใส่ยังใส่ได้อยู่โอ้โหแล้วได้บอลมาจังหวะนี้ยังไงดีส่งให้ตรงกลางกาเลตวอลเกอร์ยิงอะไร
And a let-off for the defending team.
อะนา ย
It's over the bar.
นายยิงอะไร นายยิงไม่เหมือนเราเลยอะต้องบอกเลยว่าจบแมตช์นี้นี่วอลเกอร์โดนเฉ่งแน่นอนฮะเรียกเข้าห้องเย็นครับแม่แล้วเล่นท่าด้วย
It's Alex Hunter.
อ้าว
That's a great interception.
ไม่ได้ไม่ได้เอาคืนนี่เดี๋ยวบอลหนูบอลหนู โอ้โหแล้วไหลมาช่วงนี้
Going to be a change for Southampton. The sub's going to come on.
วอลเกอร์หลุดตรงกลางครับวอลเกอร์หลุดตรงแล้ว
Walker! That's a fine strike.
อุตส่าห์ให้โอกาส
Not quite what he was hoping for.
แล้วยิง อะไร
Well, when he's hit it,
I'm sure he would have thought that was gonna bulge in the back of the net.
เนี่ย
Not quite, though.
ถ้าดูตามผลงานแล้วนะอาแซนผมว่ายังไงก็เทมาฮันเตอร์เอาตรงๆตรงๆเลยนะดิมาเรียครับช่วงนี้ส่งเข้ากลางมาหา
Maria.
วอล เกอร์แล้วส่งให้ฮันเตอร์แล้ว
And he could get away here. Now the shot!
เกิดการรวมร่างกันระหว่างฮันเตอร์และผู้รักษาประตู
The ball's loose. Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it.
วันนี้เตะออกไปก่อนครับแล้วบอลยังอยู่ฝั่งเราหรือไม่ประการใดฮะจังหวะนี้สกัดมาฮะสกัดมาดีเยี่ยมครับโอ้โหสั่งได้ดั่งใจจริงๆฮะส่งไปซ้ายยังไงดีฮันเตอร์รออยู่มาต่อบอลจังหวะนี้ต่อกันไปต่อมาต่อจนไม่เหลือราคาแล้วนี่ตรงส่งพลาดครับ
Here's Hunter. Could be dangerous.
แต่ว่ายังได้อยู่ฮะแล้วยิงไป
Read to play. Gone for goal
เรียบร้อย
in spectacular style.
ออกข้าง
It is going to be a North London success for Arsenal, and the supporters recognise that.
เวลา กำลังจะหมดในไม่ช้าครับแล้วอาร์เซนอลนำอยู่ สามหนึ่งเรียกได้ว่านั่นเป็น ชัยชนะของอาร์เซนอลแล้ว นะครับ
Quite rightly, they're in full voice now because they can see the finishing line.
แหมปืน ใหญ่ในจังหวะนี้ ยังไงดีฮะไหนๆเวลาก็ได้หมดแล้วทดเวลาไม่ทดด้วยเหลือศูนย์นาทีนะครับไหนๆก็ไหนขอยิงนะอ้าว
Hunter. A timely challenge.
เอาละหมดเวลาพอดีครับโอ้โหสวยงามจริงๆใน
There's the final whistle.
แมตช์นี้นะฮะเลคันเตอร์ทำได้ดีจริงๆครับเฉียบคมสุดยอด
Arsenal have won this match.
ผู้จัดการทีมอย่างอาแซนคงจะต้องกลับคำพูดแล้วเหรอฮะกับสิ่งที่เคยพูดไว้ว่าฮันเตอร์ยังไม่พร้อมแม่ วอลเกอร์ต่างหากครับ ยิงนกยิงกาล่วงเป็นสิบแล้วฮะ ช่วงนี้ performance ครับ เรตติ้งจัดไป เก้าจุดหก นะฮะ แอสซิสต์หนึ่งก็ได้ ชนะก็ได้ โอ้โห ขาขึ้นจริงๆเว้ยเฮ้ย นี่ไง
Come in.
โดนเรียก เรียกมาชม แน่นอนครับ
Have a seat, lad.
นั่งเลยพวก ผมไม่ค่อยชอบเลยเข้าห้องเย็นน่ะ รู้สึกใจวิวๆนะ
You know, back when I was playing,
รู้ไหม ตอนที่ฉันยังเตะบอลอยู่
I used to dream of playing in Europe.
อ่ะ ฉันฝันว่าจะได้เล่นที่ยุโรป
Travelling the continent,
เดินทางข้าม ทวีป
facing the best of the best.
เจอทีมเจ๋งๆ
European football.
ฟุตบอลยูโร
It's a different beast.
มันแตกต่างออกไป
It's slower, more tactical.
มันช้าและใช้เทคนิคเยอะกว่าเดิม
As you know, we have to submit a list of players for our games in Europe,
อย่างที่ นายรู้ เราใส่ ชื่อ ผู้เล่นที่จะ ไปเล่นในยุโรป
and the gaffer hasn't put your name on it.
แต่ว่าเขายังไม่ใส่ชื่อนายลงไป
Look, play well,
ฝั่งนั้นเล่นให้ ดี
and you'll get your chance in Europe,
แล้วนายจะมีโอกาสไปเล่นที่ยุโรป
but just not this season.
แต่ไม่ใช่ฤดูกาลนี้
All right.
โอเคนะ ผมไม่โอเคครับ
You will get your chance, Alex.
ผมไม่โอ เค นายจะมีโอกาสแน่อเล็ก ซ์
Just all in good time, eh?
แค่ในเวลาที่เหมาะสม
Go on.
บอกผมที่ผมทำอะไรผิด วอลเกอร์ผมก็ให้โอกาส มันก็ยิงไม่ได้ ผมยิงเอง ผมก็ผิดเหรอ จัดไปรัวๆครับ ผมขอยาวๆเลยนะฮะ คราวนี้จะเจอกับ Hull City ผมอยากรู้ว่าถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆ
Well, we're into the last half an hour now,
ผมจะมีโอกาสได้ ทำอะไรบ้างวะ ยูโรก็ ไม่ได้ไป
and Alex Hunter's coming on.
ตัวจริงก็ยังไม่ได้เป็น
Arsenal seeming to coast home here.
โอ้โห แปดจุดศูนย์ เลยเหรอ
Great opportunity at three nil up to uh, give
ยิงด้วยหนึ่ง ประตูแล้วก็ชนะแมตช์ โอ้โห ชิวๆ easy
young Alex a bit of experience.
มีอะไรยากกว่านี้ไหม
Under no pressure, just go out there and enjoy yourself.
โอ เคครับไป let's go เราไปโชว์ศักยภาพกันดีกว่า โอเค แย่งกลับมาได้แล้วถูกต้องแล้ว นั่นแหละส่งมาจังหวะนี้ปีกขวาว่างส่งไปฮะ โอ้โห เราวิ่งไป เติม
Angel Di Maria.
ส่งไปให้วอลเกอร์หรือเปล่าช่วงนี้นั่นแหละวอลเกอร์ยิงไม่ ได้ต้องส่งมาให้เรา
Well, good through ball.
เฮ้ยแล้ว
Shots on here.
ไกลไปโอ้โห
And the goalkeeper.
my goodness โอ้โห แล้วเพิ่งสังเกตสกอร์ครับ เรานำอยู่ สามศูนย์ เหรอ ที่ผมลงมาเขาก็ สามศูนย์ กันแล้วนะเนี่ย โอ้แล้วยังไงดี ช่วงนี้วอลเกอร์ นาย ส่งไปแล้วทำ one two ทำชิงสวยงาม
Carried forward dangerously by Gareth Walker.
เพื่อน นี่แหละ ถึงจะรักกันจริงโอ้โห
Here, in from Alex Hunter.
สุดยอด ประตูที่สี่
How's that? That's all you, Grandad. That's for you.
เอาเอาเอา
Arsenal
<laughs> มี ตะโกนออกกล้องด้วย
almost on easy street with that uh,
โอ้ทำชิงนี้วอลเกอร์แหมส่งมาด้วยความเป็นเพื่อนล้วนๆแล้วเตะเลียดไป
latest goal, and very comfortable in the situation in the match.
โอ้โห สุดยอดครับฮัน เตอร์
Well, it's just a question of being a professional now and not making any mistakes.
โอ้ วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย ต้องจดไว้หน่อยละเรียกว่าเป็นวันสว่างสดใสของฮันเตอร์เลยนะครับ วันนี้ โอ้โห แล้วอาแซนทำอย่างนี้ เห็นทำหน้าดีใจงี้อย่าให้รู้ว่าขายนะ <laughs> อย่าให้รู้ว่าแอบขายนะ ชิบหายพอดี
So they're looking for more.
นำไป สี่ศูนย์แล้วสำหรับแมตช์นี้นะ
four nil.
บอกเลยว่าใจมาจริงๆฮะฮันเตอร์มาอีกแล้ว ฮะ แล้วก็แทกรัว
Sometimes being favourite in a match can weigh heavily, expectation and all that.
<laughs> เออจะโหดขนาดนั้น เฮาซิตี้บอกเพิ่งเล่นได้สองวิ
It's not a problem for this team, is it?
เอง บอล เพิ่งถึงเท้า
No, I think their manager will be delighted because they've not uh,
เอาไปอีกแล้วเหรอ ตอน นี้ฮันเตอร์ หาทางเข้าครับ โอ้โหกองหลังแน่นหนา
taken
มากไม่มีใคร
it easily at all.
มาเติมเลยเหรอจังหวะนี้ไปฮะ
They've given
ไหลไปซ้าย
respect to their opponents, but they've shown the class too.
ซ้ายต่อไม่ พวก ยังไงดี ตรงกลางนี่ไม่มี ช่องเลยแม่งอยู่กัน
An Arsenal substitute who's getting ready.
เพียบเอาอย่างนี้ครับ อย่างนี้ได้เหรอ แล้วยิง โอ้โห
Now, what a fine save.
ยังติด อยู่ เฮ้ย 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 ดี โอ้ย
Tackle goes in.
มา ไหนๆก็ประตูขนาดนี้แล้ว ขอยิงหน่อยแล้วกันนะจังหวะนี้
So,
โอ้
oh, great work by the keeper.
ย หนักอยู่ หนักอยู่
He's
ยังไงดีครับเพื่อนผองแล้วผองเพื่อน
Theo Walcott.
โอ้โห ไหลยาวขวามันไม่ล้ำหน้าเหรอนี่ช่วงนี้
Played down the wing,
แล้วเปิดมาอุ้ย
keeping the wide attack going.
ไม่ ได้ นับภาษาอะไร มานี่ เอา กู เองกูเอง
Great place to win it back.
เปิดเข้าไปวอลเกอร์
Here's Walker!
อื้อหือ มงอะไรของพี่เอง
Here we'll see what they can manage from the corner.
ไปตัดผมซะ นะ ผมมันเยอะไปไง เวลามันมงมัน damage ไม่แรงไง ดูครับ การ <laughs> การกระพือปีกมง อ๋อ ไปมงโดนหัวเขาอีกรอบ เป็นการบล็อกมงนะฮะ แล้วเวลากำลังจะหมดไป ช่วงนี้ไม่มีทดเวลาด้วยนะครับผม
There's the final whistle. Arsenal have won this match.
โอ้
As a match, it was rather one-sided, wasn't it? Because of the capacity of one team to dominate the football.
ผมเก่งไหม ครับ
It was a football lesson. It was pretty humiliating for
ผมเบอร์ ห้า ผมก็เบอร์ห้าครับ
the inferior team.
เฮ้ย อย่า มาเลียนแบบดิวะโคตร
They just didn't get into it.
เอาเรตติ้งไม่ถึงแปดครับ เจ็ดจุดเก้า แต่ quest อื่นๆนี่เสร็จหมดนะฮะ โอ้ ได้ skill point ใหม่สองแล้วครับเรานับอะไรดี ครองบอลไหม อันนี้น่าสนใจมันเลี้ยงเป็นงูเลยนะซิกแซก ต่อไปเราจะเจอกับจะเชลซีเลยเหรอ จะไปกลัวอะไรครับ ผมนี่คนจริงอยู่แล้ว แล้วฝนตกด้วยเหรอ
Well, we've still got half an hour to go, and we're going to see now Alex Hunter.
ผมนี่โคตรเกลียด ฝนตกนี่เล่นไม่ ได้เลยอะ
All to play here for Arsenal.
เล่นโคตรยาก
I'm sure Alex Hunter will be jumping at the bit here.
โอ้โห ยังดีแค่เจ็ดจุดศูนย์ ยิงประตูด้วย แล้วก็ ชนะแมตช์
Very keen to go on up front and
ไปเล่นในหกสิบ นาที ครับ
try and make a difference, really work those defenders.
โอ้ my gosh ดูกันจะทำได้แค่ไหนนะฮะ ทีมนี้นี่ เอ็ม เอ็ม อาร์ โคตรสูง อยู่อันดับ สองของตารางนะ
We've had an hour gone here and probing away.
ครับแม่ เจ้า ต้องได้นะ ต้องได้นะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะเปิดเข้ามา
Well, this is great teamwork, the way they're knocking the ball around.
จังหวะนี้ไม่ ไม่ทันเขา
I had to guess at it.
เอาแล้ว เอา แล้ว พี่แกเกมบุกมาแล้
We go. It's been about fifty fifty in terms of uh,
วเว้ยเลย
possession.
แย่งหน่อย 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 เพื่อน ยังไงดี อือหือ สวยงาม
And in he goes with the tackle.
มาก มากมาย ส่งมาหาเรานะ ส่งมาหาเรา เออส่ง
Coquelin.
โอ้โห ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
Good interception.
ไม่ได้ส่งโอ้
Diego Costa! He's reached it
ย super save
and turned it aside.
สุดยอดเลย เวลาน้อย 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 มาสิ มาสิ วอลเกอร์ยังไง
Arsenal have possession.
เอากูให้ เอา
Got his shot off now.
เฮ้ย
He's got to it and he's claimed the ball too.
สนามมันเปียก ยิงเลี่ยนแล้วมันไม่แรง
Ten minutes left of regular time.
มันโดนลดความเร็วโถ่เอ้ย มันเจาะยากจริงนะแผงหลัง ทีมนี้ โอ้โห
And he's got the ball away from him with the tackle.
อย่างนั้นเลยนะ อย่างนั้นเลยนะ เอาสกิ้งเลยฮะ
Francis Coquelin
สูญเสียบุคลากรไปหนึ่ง คนครับจังหวะนี้ยังไงดี
onto the attack now.
เพื่อน เราอยู่นี่ เราอยู่ นี่เพื่อนต่อบอลที
Aaron Ramsey.
ถูกต้อง ซัดเต็มเหนียว โอ้โห แรง อยู่แรงอยู่
Goalkeeper plunged to make the save.
โอ้
So Arsenal get their corner.
ดอกนี้ อือหือ ถ้ายิงสูงขึ้นอีกหน่อยนะ รับรองสวยงาม เอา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 อย่างนี้ไม่ดีแล้วครับ
Into the attacking third.
ช่วงนี้ อย่างนี้ไม่ดีได้เปิดมาแล้วตัดออก
Crosses in.
โอ้โหเป็นเตะมุมของทางด้านเชลซี
Chelsea's chance from this corner to win the match.
นะครับ ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะฮะ โอ้โห จะเป็นยังไงต่อไปครับ จะเป็นหนึ่งประตูของเชลซีหรือเปล่า นี่ต้องดูกันนะฮะ เปิดมาแล้วจังหวะนี้กูเชื่อไม่ได้นั่นแหละถูกต้อง เพื่อน โอ้โห สกัดออกมาก่อนนะฮะ ฮันเตอร์ยังไงดี แย่งมาให้ได้เพื่อน นั่นแหละถูกต้อง สวยงาม วิ่งละมันหลุดละมึงไง
This could be it.
ดอกนี้เป็นประตู เอ้า
Chelsea conceded a free kick.
เอ้า โคตรน่าเกลียด บอกได้เลยว่าโคตรน่าเกลียด โอ้ใบแด
He's off. Well, I don't think anybody, not even the player involved, can argue with that.
ง ไม่ต้องมาสุมหัวกันเลยเห็นเห็นอยู่ เห็นเห็นอยู่มึงจะมาไม่พอใจอะไรวะ
Well, you run the risk when you go to ground like that with a slide tackle of getting into serious trouble.
ดูดิกำลังได้ โอกาสอะ โอกาส ดีๆอะแล้วดูโอ้โห สกัดแบบ
Well, he's tried to go for the slide tackle, and uh, he's a fraction off getting the ball.
เต็ม ส้นเท้าเลยฮะ ทำอย่าง นี้
It is a foul.
นอกจากจะหมดโอกาสได้ประตูแล้ว ยังโอ้เวลาแม่งก็จะหมดแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ได้แล้ว แบบนี้ ได้วะ ได้วะ ขอหน่อยเร็ว เออ โอเค ตัดมาอีกที ขอ เอา
And that's the end of the game, and it's finished goalless.
เนี่ยแล้วหมดเวลาเนี่ย โอ้ศูนย์
Well, some extra celebration here, having got a draw, having had to play for some of the game with ten men.
ประตูต่อศูนย์ ก็ ยังดีที่เสมอ
Yeah, I mean, the team with the extra man will be kicking themselves because they just couldn't
ปาด เหงื่อเลยฮะ <laughs> ที่ เห็นนั้นไม่ใช่
use the ball well enough again with the extra man.
ฝนนะเหงื่อ โอ้ ได้อะไรบ้างเนี่ย ได้แค่เรตติ้งอะ ชนะก็ไม่ได้ ทำประตูก็ไม่ได้ อะไรวะ
All right,
เยี่ยมมากแก ฟเฟอร์
leave it open.
เปิดประตูทิ้งไว้นะ
Hey.
เฮ้ยพวก
You all right, mate?
Oh, yo, Gaz.
Come in, Hunter.
เฮ้ยแกส
Something wrong with your phone, man. I've been texting you.
ฉันทักแชทไป ทำไมไม่ ตอบ
Yeah, been busy, mate. No, it is.
คือฉันไม่ว่างอ่ะ นายก็รู้นี่ อะไรวะ
Have a seat, lad.
โดนเรียกคุยอีกแล้วครับ เฮ้ยแมตช์เมื่อกี้ผมโดนเสียบนะบอกเลย
Hunter,
ฮันเตอร์
look, I want you to know we rate you very highly.
อยากให้รู้ว่าเราหวังในตัวนายไว้สูง
Cheers. I feel like it's been going well, like I'm really settling into the team.
ผมว่า มันไปได้สวยนะ
But we think it's time you went out on loan.
แต่เราว่าเรา
What?
ฮะ ปล่อยเราไปยืมตัวเหรอ เอ้า กูทำไมอ่ะ
But I thought I was doing well for the team.
แต่ผมว่าผมเล่นได้ดีเลยนะกับทีม
Look, you've been playing well, but now with our new big money signing, your chances are gonna be limited.
ฟังนะนายเล่นได้ดีก็จริง แต่ด้วยคนที่เราเพิ่งซื้อตัวเข้ามาโอกาสนายเล่นจะไม่ค่อย
I've got offers from three championship clubs.
มี มี ข้อเสนอมา
You'll get games,
สามทีม นะครับ
a great opportunity for you to get some experience.
เราจะมีโอกาส ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ คือเราโดนทีมอื่นยืมตัวไปเล่นอย่างเงี้ยเหรอ นิวคาสเซิล นอริช แอสตันวิลล่า แต่เป็นคนละลีกนะ ยืมถูกยืมไปลีกอื่น ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะครับ แอสตันวิลล่าอืม แอสตันแล้วกันครับ อะไรวะ
Listen, we all think you've got great potential
ฟังนะพวกเราคิดว่านายทำได้ดีถ้าอยู่ ที่นี่
but you need to be playing week in, week out.
แต่นายต้องได้เล่นบ่อยๆ ทีๆถูก
And going out on loan could be a make it or
ยืมตัวไปอาจจะเสริมสร้างนายในส่วนนี้ได้ อื ม
The office will sort out your transport and accommodation.
เดี๋ยวสำนักงานจะหาที่พักแล้วก็ส่งตัวให้
Mister Agostino will be expecting you next week at their training ground.
คุณออกัสติ โน จะรอเจอนายที่สนามซ้อมของทีมนู่นนะครับ ต้องไปแล้วเหรอ
Alex,
อเล็กซ์ ไม่ต้องมาเรียกผมเลยผมงอน
go make a name for yourself, lad.
ไปสร้างชื่อให้ตัวเองพวก นี่แหละสร้างชื่อ สร้างเสียงประตูก่อนเลย แล้วกูสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสร้างอะไรอะปาโทรศัพท์ทิ้งเหรอไอ้บ้า นี่ไม่ค่อยจะมีตังค์อยู่ชิบหาย นี่ไงเรามาแล้ว แอสตันวิลล่าอยู่อันดับสามของตารางครับ โอ้โห เอาจริงเดคืออย่างนี้ คือเล่นดียังไงก็ถูกยืมตัวอยู่ดีใช่ไหม ถ้ามันเป็นตามเนื้อเรื่องก็ค่อยเข้าใจได้หน่อย โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้าครับสำหรับ เอ่อ เราอยู่แอสตันวิลล่าแล้วเนี่ย <laughs> เป็นยังไงต่อไปสำหรับอเล็กซานเตอร์นะครับ น่าได้เล่นดีขึ้นเพราะว่าเราอยู่พรีเมียร์ลีกไง เราลงมาลีกนี้ก็อาจจะได้มาแบกทีมมาเล่นเต็มเวลาอะไรเงี้ย เออ ก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ ซี เค เอส Day อย่าลืมไปล้อในนะครับ เจอกันครับผม